ชาวบ้านเทใจเลือกตั้งนิติบุคคลหมู่บ้านปัญฐิญาแพรกษาแทนชุดเดิมที่สโมสรหมู่บ้านปัญฐิญาถนนพุทธรักษาตำบลแพรกษาอำเภอเมืองสมุทรปราการได้มีการคัดเลือกคณะกรรมการนิติบุคคลหมู่บ้านแทนชุดเดิมที่หมดวาระลงไปนานกว่า2 ปีแต่ไม่ยอมลงจากตำแหน่งสมาชิกหมู่บ้านจึงได้ปรึกษาหารือและดูในข้อกฎหมายต่างๆเพื่อต้องการให้มีนิติบุคคลที่ถูกต้องตามกฎหมายโดยได้กำหนดให้มีการเลือกตั้งคณะกรรมการนิติบุคคลหมู่บ้านชุดใหม่โดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสภ.บางปูหน่วยงานกอรมน.จังหวัดสมุทรปราการกำนันผู้ใหญ่บ้านร่วมสังเกตการณ์และดูแลในเรื่องความเรียบร้อยโดยมีนายปารเมศ พัสกุลมาให้ความรู้เรื่องกฎหมายเกี่ยวกับการเลือกนิติบุคคลหมู่บ้านเพื่อให้สมาชิกหมู่บ้านที่เข้าร่วมในครั้งนี้กว่า100 คนได้มีความเข้าใจก่อนที่จะมีการเลือกตั้งคณะกรรมการหมู่บ้านโดยมติเสียงส่วนใหญ่ได้ยกมือเห็นชอบเลือกคณะกรรมการหมู่บ้านชุดใหม่มีเพียง1เสียงที่ไม่เห็นด้วยทำให้ผู้สมัครนิติบุคคลหมู่บ้านจำนวน10 คนได้รับการคัดเลือกอย่างเป็นเอกฉันท์ซึ่งนาวาเอกประดิษฐ์วิสุทธินันท์ข้าราชการบำนาญซึ่งเป็นหนึ่งในจำนวน10 คนที่ได้รับการคัดเลือกให้เป็นคณะกรรมการนิติบุคคลหมู่บ้านกล่าวว่าก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องชาวปันธิยาแพรกษาทุกท่านที่กรุณาไว้วางใจออกมาเลือกตั้งคณะกรรมการนิติบุคคลหมู่บ้านชุดใหม่แทนชุดเดิมที่หมดวาระไปแล้วปรากฏว่าชาวบ้านได้ลงมติในจำนวนเสียงมากกว่า1 ใน 3ก็ถือว่าเป็นเอกฉันท์ให้กรรมการนิติบุคคลชุดใหม่จำนวน10 คนได้เป็นกรรมการนิติบุคคลหมู่บ้านนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปโดยคณะกรรมการหมู่บ้านชุดนี้จะบริหารงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตโปร่งใสเพื่อจะได้เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับลูกหลานสืบไปสาเหตุที่ต้องมีการเลือกตั้งในวันนี้เนื่องจากคณะกรรมการนิติบุคคลชุดเดิมได้หมดวาระไปใน2 ปี 6 เดือนกว่าแล้วทางพวกเราก็พยายามทำหนังสือขอให้มีการเลือกตั้งใหม่แต่คณะกรรมการชุดเดิมก็ไม่ยอมรับหนังสือส่งไปทางไปรษณีย์ลงทะเบียนก็ไม่ยอมรับเมื่อครบกำหนด30 วันเมื่อไม่ยอมรับหนังสือซึ่งตามกฎหมายแล้วสมาชิกหมู่บ้านได้เข้าชื่อกัน1 ใน 5เพื่อแต่งตั้งตัวแทนขึ้นมาในการที่จะเปิดการประชุมซึ่งตนได้รับมอบจากสมาชิก1 ใน 5ให้มีอำนาจในการเปิดประชุมและจากการประชุมในวันนี้พบว่าสมาชิกในหมู่บ้านได้มาลงคะแนนมากกว่า1 ใน 3ซึ่งถือเป็นเป้าหมายจากข้อบังคับมติที่ออกมาในวันนี้นิติบุคคลชุดนี้ก็ถือว่าได้รับการแต่งตั้งโดยชอบด้วยกฎหมายทุกประการ
คือวันนี้เป็นต้นไป หมู่บ้านนี้จะได้คณะกรรมการนิติชุดใหม่ซึ่งพวกเราก็จะดำเนินการบริหารหมู่บ้านด้วยความซื่อสัตย์สุจริตโปร่งใสเอกสารการเงินทุกอย่างเนี่ยเพื่อเราจะได้เป็นตัวอย่างแก่ลูกหลานรุ่นลูกรุ่นหลานของเราต่อไปแล้วก็ พวกเราไม่ได้หวังที่จะเข้ามามีตำแหน่งต่างๆเราเข้ามาเพื่อจัดระเบียบ ของหมู่บ้านให้ถูกต้อง สาเหตุที่ต้องมีการเลือกตั้งวันนี้เนื่องจากว่าคณะกรรมการนิติหมู่บ้านชุดเดิมเนี่ยหมดเวลาไป2 ปี 6 เดือนฝ่าแล้วทางหมู่บ้านทางพวกเราก็พยายามทำหนังสือขอให้มีการเปิดการเลือกตั้ง ปรากฏว่าไม่รับหนังสือ ไปส่งไปรษณีย์ตอบรับก็ไม่รับ แล้วก็พอครบกำหนด30วันเมื่อไม่รับหนังสือแล้วทางกฎหมายต่างๆเนี่ยสามารถให้สมาชิกหมู่บ้านเนี่ยเข้าชื่อกัน1 ใน 5เพื่อแต่งตั้งตัวแทนขึ้นมาในการที่จะเปิดการประชุมและ จัดการประชุมนะเมื่อมีการประชุมวันนี้เราก็ สมาชิกในหมู่บ้านก็มาลงคะแนนให้เราเนี่ยมากกว่า1 ใน 3ซึ่งเกินเป้าหมายที่เขาบังคับเพราะนั้นมติที่ออกมาวันนี้คณะนิติชุดนี้คือก็ได้ รับการแต่งตั้งโดยชอบด้วยกฎหมายทุกประการนิติเก่าก็จะหมดวาระนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะฮะ เพราะนั้นการดำเนินการทุกอย่างเนี่ยเราถูกตามขั้นตอนของกฎหมายทุกประการเรามีกำนันผู้ใหญ่บ้าน มาเป็นสักขีพยานนะฮะแล้วก็ มีทางตำรวจกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในต่างๆเนี่ยแล้วก็การดำเนินการในการป้องกันโรคโควิดต่างๆเนี่ยถูกต้องทุกประการ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน